สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่อง adisornfamily นะคะ และแล้วตอนนี้นะคะ สภาพฝนฟ้าอากาศ ไม่ค่อยจะเป็นใจนะคะ ให้ดูบนท้องฟ้าที่นุกกำลังทำคลิปนี้ให้ดูนะคะ นี่ รถที่จอดกันอยู่ทั้งฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็เป็นรถของพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ จอดนู่นนะคะ ยาวไปถึงด้านหน้าเลย และตอนนี้นี่คือฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนุกก็มาเอาของอยู่ในรถนะคะ นี่ต้องรีบวิ่งเข้า เอ่อ วิ่งเข้าเต็นท์แล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รถพี่นะคะ จอดกัน ก็ไปลุ้นกันนะคะ วันนี้ว่าความคืบหน้าของงานนะคะ จากที่เร่งกันอย่างสุดฝีไม้ฝีมือนะคะอ่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็วิ่งเข้าร่ม อึบนะคะ อึบอึบอึบอ่า
เฮ็ดอีหยังเนี่ยพ่อ
ป้าผูกแขน
อันคือฝ้ายผูกแขน อืม
ไปวางไว้กระท่อมไว้ก็ได้พ่อ
ตอนนี้พี่น้องก็หลบฝนกันนะคะ ล่าสุดตอนนี้ที่บ้านลุงพันธ์นะคะ ฝนฝนตกนะคะ ฝนลงเม็ดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ งานจะยังไงนะคะ จะหยุดชะงักไหม หรือว่าจะยังคง
ต้องเลิกต้องเลิกครับว่า
ดำเนินการต่อ
ต้องทำไม่ได้ครับ
ที่แน่ๆคือตอนนี้คือ หยุดพักนะคะ หยุดหยุดพักกระทันหันเลย ทุกคนต้องวิ่งเข้าร่มนะคะ เข้าร่ม
มานี่มานี่เลยหมา
ไมโลสวัสดีครับ ไมโลมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ไปหาไข่นุ้ยไหมครับ ไมโลไปหาไข่นุ้ยไหมครับ
อ่าตัวนั้น
อ่า
เป็น
โอ้พอดีตัง
ฝนตกนะ เอฟ ซี
โอ้ยอมลุกไปใส่แล้วเลย
นี่ค่ะทุกคนต่างหลบค่ะหลบมุม
นะครับเหลือแต่ผูกกระเบื้องนะครับผมเนาะ
ตกแล้วนะ เอฟ ซี
เหลือแต่ผูกกระเบื้องฝนตกลงมานะครับเนาะ
นี่มันคนพาเนี่ยนะผมผ่าน
ก็ไม่ได้นะคะแอดชิดเจ้ามาแต่ใสมา
อ๋อไปพักผ่อนครับ
ไปพักผ่อนมานะคะพี่ชิด
นี่กันเลยเป็นด้วยพวกแต่ว่าอะไรตัวนี้มีคนเมืองเนี่ยแต่มันเราเก็บมีคนเมืองเนี่ยไม่ได้ก่อน
ตอนนี้หลบฝนกันนะคะ พี่น้อง YouTube ของเรานะคะ
เพราะว่ามันก็เหลือแค่แบบว่า
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นนะ
ใช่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 
หลบฝนกัน
แค่งานที่ผม
ใช่ค่ะ <laughs> หลบฝนกัน
อ่ะนี่ อ่ะถามแอชิดหน่อยวันนี้แอชิดพอใจไหม
โอ้ไม่พอใจครับผม
เอ้าไหนๆก็เป็นอะไรนะ
ยังไง <laughs>
ก็เป็นอะไรนะ
โฟร์แมนโฟร์แมน
ตรวจงาน
ไม่พอใจครับผมไม่พอใจ
ตอนนี้ตอนนี้เอองาน
เสร็จเร็วมากครับเสร็จเร็วมาก
เสร็จเร็วมาก
น่าจะได้สักยี่สิบคลิป
อุ้ย
เออตอนนี้มันจะ
ทีมงานเรา
อ่ะยังไงนะคะ พี่อดิศรเห็นพี่อดิศรกับพี่นายกำลังทำอะไรสักอย่าง
ในว่ายี่สิบคลิป
มื้อหนึ่ง
มัน
นะคะ
มื้อละจังคลิป
พ่วงมาการพ่วงลงอยู่
เหมือนกับย้ายของ
มื้อละร้อย
ของช่างพงก็ประมาณ
หรือทำอะไรสักอย่างนะคะน่าจะ
เออ
อ๋อลุงพลลุงพลนะคะ ด้านหน้าก็คือลุงพล
ลงได้ยังไงวะ ไม่ยอมเลย
งานจะยังไงต่อนะคะ
ตั้งคนเลยโอ้โหนี่ก็ดีนะ
ลุงพล
เอาเขาลงสองคน
พันพันพันโอ้หลักพัน
นะพี่นายก็เริ่มเช็ค
ก็โอเคนะหลายพันอยู่
เช็คแล้วนะคะ กระบะปูนจะยังไงต่อ แต่คาดว่านะคะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนและ
หลายพัน
มาเมื่อวานเนาะ
เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนหน้างานกันเล็กน้อยนะคะ น่าจะเอากระบะ
ไม่มี
กระบะปูนกระบะทรายนะคะ เอาไว้เข้าร่มนะคะ คาดว่าน่าจะมีการผสมปูนกันด้านในนะคะ ด้านใน อ่ะลุงพลก็ชี้แล้วนะคะ อันนี้นุกก็เดานะคะ นุกก็เดานะคะ เดาจากที่เห็นกระบะทรายเข้า ในร่มนะคะ อ่า ส่วนลุงจะ
ต้นนี่ไม่ยอมลุกไปไหนเลยนะ
มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรนะคะที่หน้างานก็รอฟังพี่อดิศรนะคะ
ทำไมวะนี่ไง
เพราะว่าพี่อดิศรถ่ายในระยะ
มันเป็นทำไมลุกมา
ต้นนี่มาด้วยใจจริง
ใกล้นะคะ ถ่ายในระยะใกล้
ไปไหนกัปตัน
มาแล้ว
เข้ามาทำอะไรทำงานต่อครับผม
โอ
ครับ
้
ครับเงินหมดจากงานเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเราเดินกลับ
กัปตันคะคือ
เร็ว
พักก่อนใช่ไหมคะ
อ่าพักหลบฝนก่อนครับ
พักหลบฝนก่อน
ใช่ เดี๋ยวก็ไปตักปูนต่อเพราะว่าปูนเราผสมไว้แล้วสองกระบะ
โอเค โอเค ฟังจากกัปตันนะคะ ก็พักก่อนสักครู่นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ให้อ่าพี่ๆทีมงานทีมช่างนะคะ ได้มีเวลาพักนิดนึงเนาะห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีนะคะ งานยังคงดำเนินต่อนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ แม้ว่าฝนฟ้าอากาศจะไม่เป็นใจนะคะ จะเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ ในช่วงบ่ายๆในวันนี้นะคะ แต่ว่าพวกเราทุกคนก็คือ ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมยังคงจะ
กินวิวหน่อยๆกับว่าขึ้นนะเพราะว่าเราให้เอานะ
ลุยงานต่อนะคะไม่ว่าจะฝนตกหนักตกแรงตกเบาก็ตามแต่
พอขึ้นหมื่นขึ้นเนี่ย นั่นละเอียดเลย
ไม่ว่าจะร้อนเพียงใดก็ตามแต่นะคะ
คุณมาขั้นกี่ตัวขึ้นหมด
ก็ยังมีอาหารนะ
ถ้าดูคลิปหลักร้อยอ่ะ
นะใครหิวก็มากินข้าวนะ เอฟ ซีเนาะ
โอ้โหนาขึ้นหนึ่งพันไม่ขึ้นเลยก็มี
บางคนทำงานเหน็ดเหนื่อยนะ มีอาหารการกินข้าวเหนียวนะมีครบนะเครื่องดื่มนะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ผมขออนุญาตให้คลิปก่อนครับ
อ้าว ฝนเริ่มหยุดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เอฟ ซี เรามาตั้งแต่วันแรกแอนก็ยังไม่เคยอัปเดตนะคะ
วันนี้ไม่มีคลิปพันในคลิปเหรอครับ ไม่คลิปพันนะครับไม่พันนะครับ
นี่คือต้นมะละกอนะคะที่นะคะ
เมื่อวานยังมีหมื่นนะเนี่ย
ไทยบ้านนอกนะทำการนะคะเขาเรียกว่าเพาะนะคะเพาะนะคะ
หมื่นห้า สองหมื่นสี่ หมื่น
นะมีการเพาะชำตรงนี้นะคะ
เมื่อวานมันเดือดเลย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ ทีมงานทีมช่างนะคะ ทีมงานจิตอาสานะคะ ผู้นำชุมชนชาวบ้านนะคะ ทั้งทีมแม่ครัวนะคะ ฝากส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ขอให้ภารกิจในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณสองวันนะคะ แต่ที่ทราบกันดีก็คือบ้านหลังนี้นะคะบ้านของลุงพันธ์นะคะ
โอ้โหขึ้นพรีเมียร์ด้วยเอ้ยไม่ธรรมดานะไม่ต่อยเนี่ย
อยู่ที่ อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ จังหวัดสกลนครก็ได้ทำการ
ไม่มีตลอดเลยว่ะ
สร้างกันมาเรื่อยๆนะคะ โดยเป็นทีมงานจิตจิตอาสานะคะ แล้วก็มีงบส่วนกลางให้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า
พรีเมียร์มันเรียกคนได้ไง
โชคดีที่ลุงพลนะคะ ก็ได้ประสานงานกับพี่น้องยูทูบเบอร์แล้วด้วยนะคะอยากจะให้บ้านของ
แล้วทำไมเขาไม่พรีเมียร์วะ อยู่ทำไมวะ
ลุงพันธ์นะคะ เสร็จไวขึ้นนะคะก็เลย
เนี่ยทำไมไม่พรีเมียร์
ขอเวลาสองวันนะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้และวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ งานก็ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆทีมหลายๆคนนะคะ งานก็ดำเนินดำเนินไปได้อย่างไวและเร็วมากนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ วันที่สองนะคะ ที่จะ ปิดจ็อบนะคะ ปิดจ็อบก็คือในส่วนที่ลุงและพวกเราจะสามารถช่วยลุงพันธ์นะคะให้ได้มากที่สุดนะคะ
เก้าแต่ว่าพรีเมียร์ก็เสี่ยงพัฒนาน้อยนะ
ก็ถ้าถ้าเสร็จวันนี้จริงๆนะคะแต่ว่าเวลานุก็ไม่แน่ใจนะคะอาจจะกี่โมงก็ตามแต่เนาะ
เพราะว่า คนดูมันแช่ไงมันดูกับหนึ่งกับได้กับหนึ่งกับซ้าย แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะได้ขั้นเลยไง
แต่ในส่วนของทาสีบ้านหรือการลงสี
มันแยกตัวขั้นเลยเงี้ยมันก็ต้องเสี่ยงนิดนึง ก็เหมือนพรีเมียร์ก็เหมือนกับไลฟ์สดอ่ะ
ของบ้านนะคะ ก็
ตัวเดียวกันเลย
รอดูต่อไปนะคะ รอดูต่อไป แต่ว่าตอนนี้คือ กำลังเร่งในงานปูพื้นกระเบื้องนะคะ ปูพื้นกระเบื้องอ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ซูมนะคะ
ทีนี้มันมันกลัวแล้วมันหนีไปอยู่ปลอยเปรตแล้ว
แอดในถึงกระเดินสะบะสะบมเลย
ไม่เอาแล้ว
นะ
ก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ฝาก ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ทุกผลิตภัณฑ์ในเครือมนโอมโฮมซับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่มนะคะ ซีบัตทอนพัทเบต้าโกแคน และ ที พี Coffee นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ
ผู้หญิงขาดสติกลัวอะไรมาหรอ
แอดไลน์ ที พี Skin Official นะคะอย่าลืมสั่งให้
ผีบ้า
adisornfamily เยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาแล้ว
<laughs>
นะคะ ตอนนี้รู้